กรกฎ ฟังดีๆ คนที่เกิดราศีกรกฎต้องขยายฟังนะคะ คุณเข้าใจคำว่าขยายไหม คนราศีกรกฎต้องขยายเท่านั้นเคยทำหนึ่งต้องทำสองสามสี่ เคยเปิดบินแค่ห้าต้องเปิดหกเจ็ดแปด เคยคุณต้องขยายทุกอย่างขยายภาชนะขยายใจขยาย บ้านขยายโกดัง คุณต้องขยายคนราศีกรกฎนะคะปีหกห้าเป็นปีแห่งการขยาย เมื่อมันใหญ่ขึ้นเงินมันจะเพิ่มขึ้น นึกถึงกระเป๋า คุณมีกระเป๋าใบเดียว แล้วเงินมันเต็มแน่นอนที่สุดค่ะภาชนะคุณน้อยคุณใส่ได้น้อยเพราะฉะนั้นคนราศีกรกฎปีหน้าเป็นปีแห่งพุ่งมาจากไหนไม่รู้คุณต้องขยายภาชนะรอถ้าวันนี้คนราศีกรกฎไม่ขยายอะไรเลยทำเหมือนปีหกสี่ ทุกอย่างเลยเคยไหลเนิบเนิบก็ไหลเนิบเนิบ เคยเปิดบินห้าก็ห้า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 เคยใส่ตุ้มหูข้างเดียวก็ใส่ข้างเดียวข้างเดียวเออไม่ใช่เคยมีตุ้มหูคู่เดียวก็มีคู่เดียวไม่ได้ต้องขยาย ขยายภาชนะขยายทุกอย่างเลยค่ะคนราศีกรกฎต้องขยายเท่านั้นถึงจะรวยถ้าไม่ขยายไม่รวยฟังไว้นะคะเพราะอะไรรู้ไหมอย่างที่ครูบอกอะค่ะแต่ละราศีอะมันจะมีข้อจำกัดของแต่ละราศีด้วยนะไม่ใช่ว่าดูส่งๆนะคะ กรกฎเนี่ยปีหน้าต้องขยายเท่านั้นถึงจะได้รับทรัพย์ คุณขยายใหญ่เท่าไหร่ทรัพย์คุณจะใหญ่เท่าสิ่งที่คุณขยายฟังแบบนี้นะคะ กรกฎขยายเท่าไหร่ได้เท่านั้นหยุดขยายหยุดได้จำไว้นะกรกฎนะ มันเน้นเลยเนี่ยเน้นเลยเน้นต้องขยายขยายธุรกิจขยายกิจการขยายภาชนะใส่ของขยายแบบแล้วคุณจะก้าวกระโดด จากได้หนึ่งจะได้ห้าจากได้ห้าจะได้สิบค่ะแต่ถ้าคุณไม่ขยายยังเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมนิสัยเหมือนเดิม ชีวิตจะนิ่งมากนะคะคนกรกฎชีวิตจะนิ่งมากเพราะฉะนั้นขยายเลยค่ะแล้ววันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าไปฟังนะว่าครูให้คุณทำอะไรไปทำตามเขาซะนะคะไปขยายกันค่ะเริ่มวันที่หนึ่งขยายรถเลยขยายรอเลยค่ะไม่ต้องรอวันที่หนึ่งหรอกขยายรอเลยนะคะ ต่อเติมบ้าน ขยายที่จอดรถก็จะได้รถเพิ่ม ต่อเติมบ้านก็จะได้บ้านหลังใหม่ คือขยายแล้วมันจะได้ พุ่งทะยานนะคะเอออันนี้อธิบายยกตัวอย่างเฉยๆอะนะ